ช่วยกันได้ ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ร่วมกันสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้กับประเทศไทยครับ
สนับสนุนโดย Air Carrier Color Smart Air ที่เปลี่ยนดีไซน์ได้ลงตัวกับทุกห้อง สนับสนุนโดย วัคซีน พร้อมสู้โควิดไปกับคุณ
แพทย์ชนบทแฉเบื้องหลังแอสตราเซเนกามาช้ามาน้อย ศบคไม่กล้าบอกประชาชน รัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขไม่ยืนยันแอสตราเซเนกาจะพร้อม 7 มิถุนายนนี้หรือไม่กำลังรอคำตอบจากผู้ผลิต นายกแจงยาวชั่วโมงครึ่งงบปี 65 ผู้นำฝ่ายค้านแย้งตั้งงบเหมือนประเทศไม่มีวิกฤต สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเจาะข่าวเด็ด The Day News Update กับผมนนทกฤษ กลมกล่อมนะครับวันนี้เราเจอกันบ่าย 3:20 น.โดยประมาณครับติดตามเรื่องราวข่าวสารกันวันนี้เนี่ยหยิบยกประเด็นเรื่องของวัคซีนมาเพราะว่าต้องยอมรับว่ามีประเด็นเกี่ยวกับความวุ่นวายความโกลาหลเกี่ยวกับวัคซีนมากพอสมควรในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยเฉพาะวัคซีนแอสตราเซเนกาที่ถ้าดูตามที่มีการแจ้งไม่ว่าจะจากศบค หรือว่าจากหน่วยงานของรัฐ 7 มิถุนายนนี้นะครับเราจะต้องมีการฉีดวัคซีนวันแรกกันหลังจากที่มีการลงทะเบียนผ่านระบบหมอพร้อมจะเป็นวัคซีนแอสตราเซเนกาสำหรับผู้ที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปแล้วก็ผู้ที่มีอาการป่วยหรือว่าโรคประจำตัวในกลุ่ม 7 โรคแต่ปรากฏว่าเรื่องของวัคซีนกลายเป็นประเด็นอย่างเช่นล่าสุดนะครับที่ชมรมแพทย์ชนบทเนี่ยเขาออกมาเปิดเผยข้อมูลบอกว่ามันมีเบื้องลึกเบื้องหลังเกี่ยวกับวัคซีนแอสตราเซเนกาที่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยยังไม่ชัดเจนว่าวันที่ 7 มิถุนายนนี้จะมีวัคซีนเข้ามาหรือไม่และที่สำคัญปัญหาที่เกิดขึ้นคือวัคซีนยังไม่พร้อมและวัคซีนมีอยู่น้อยครับ ไปดูข้อมูลกันกรณีของวัคซีนแอสตราเซเนกาที่ต้องยอมรับว่ามีความปั่นป่วนพอสมควรโดยเพจชมรมแพทย์ชนบทเนี่ยเขาเปิดหัวเอาไว้อย่างนี้ครับว่าแอสตรามิถุนายนความปั่นป่วนที่ศบคไม่กล้าบอกความจริง นี่เป็นประโยคที่ทางชมรมแพทย์ชนบทเขาเปิดหัวเอาไว้แล้วก็ไล่เรียงเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับวัคซีน โดยบอกว่าวันคิกออฟฉีดวัคซีนทั่วประเทศ 7 มิถุนายนนี้ซึ่งถือเป็นวาระแห่งชาติเนี่ยนายกต้องการควบคุมการแพร่ระบาด ให้อยู่หมัดสำหรับการระบาดในระลอกนี้ เพราะไม่ว่าใครก็ชี้ว่ายังไงวัคซีนก็คือคำตอบสุดท้าย แต่เพจแพทย์ชนบทชี้ถึงปัญหาครับ ว่าช่วงเวลาไทม์ไลน์การเข้ามาของวัคซีนแอสตราเซเนกาในไทยที่เราใช้เป็นวัคซีนหลักของประเทศเนี่ยความล่าช้าเกิดขึ้นครับ ความล่าช้าแรกชมรมแพทย์ชนบทระบุว่าเกิดขึ้นมาจากการผลิตวัคซีนแอสตราเซเนกา เพราะเป็นวัคซีนล็อตแรก สำหรับการผลิตโดยสยามไบโอไซเอนซ์การผลิตนั้นมีอุปสรรคความชำนาญยังไม่มากผลิตแล้วต้องนำไปตรวจรับรองโดยบริษัทแม่และเมื่อพบความเบี่ยงเบนของค่าต่างๆก็ต้องนำกลับมาแก้ไขให้ได้มาตรฐานแม้ว่าทำเต็มที่แล้วแต่ก็ยังล่าช้าและมีจำนวนน้อยกว่าที่คาดการเอาไว้ ส่วนอีกทางหนึ่งแอสตราเซเนกาที่มีกำหนดส่งมอบ ในสัญญาเนี่ยบอกว่าการส่งมอบวัคซีนแอสตราเซเนกานั้นตกลงเอาไว้ว่าจะส่งมอบในสิ้นไตรมาสที่ 3 นั่นหมายความว่าก็คือในช่วงเดือนมิถุนายน ตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนไปจนถึง 30 มิถุนายนถือว่าไม่ผิดสัญญาในส่วนนี้ แต่ประเด็นที่ถูกระบุว่า 7 มิถุนายนเนี่ย เป็นเรื่องที่ทางศบคเป็นคนกำหนดเองเพื่อลดแรงเสียดทานจากสังคมท่ามกลางการระบาดในขณะนี้ เดือนมิถุนายนจึงเป็นเดือนแห่งความโกลาหลพอสมควรสำหรับแผนการกระจายวัคซีนตอนนี้สร้างความปวดหัวให้กับโรงพยาบาลอย่างมากเพราะว่ามีการเปลี่ยนแผนเปลี่ยนโผกันแทบทุกวัน นอกจากนี้แล้วนะครับในเพจชมรมแพทย์ชนบทยังระบุถึงปัญหาอื่นๆไว้อีกหลากหลายประเด็นแล้วก็รวมไปถึงยังมีข้อเสนอเพื่อเร่งแก้วิกฤต มีข้อเสนอว่าศบคเนี่ยต้องนำวัคซีนแอสตราเซเนกาทั้งหมดที่มีอยู่ 1,800,000 โดสที่ผลิตได้จากสยามไบโอไซเอนซ์ในเดือนมิถุนายนนี้ ฉีดให้กับคนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอีก 3 จังหวัดนั่นก็คือนนทบุรีปทุมธานีและสมุทรปราการโดยแบ่งออกเป็นกรุงเทพมหานครเนี่ย 900,000 โดสปทุมธานีนนทบุรีและสมุทรปราการจังหวัดละ 300,000 โดสและฉีดให้เสร็จภายใน 1 สัปดาห์ ถ้าทำได้จะช่วยลดการระบาดลงได้มาก ที่สำคัญกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีระบบสาธารณสุขที่อ่อนแอ คือมีระบบโรงพยาบาลไว้ยามป่วยซึ่งก็ยังไม่เพียงพอและไม่มีระบบบริการปฐมภูมิที่ดีที่จะทำหน้าที่ในการควบคุมโรค นอกจากนี้มีการยกตัวอย่างอย่างเช่นการระบาดในชุมชนคลองเตยระบุอย่างนี้ในเพจครับบอกว่าใครจะแจกแจงข้อมูลสอบสวนโรคคัดแยกกลุ่มเสี่ยงทำสวอปตรวจโควิดเอาคนป่วยไปรักษาเอาคนเสี่ยงไปกักตัวซึ่งในความเป็นจริงนั้นแทบจะทำไม่ไหวสิ่งที่ทำได้คือการเปิดโรงพยาบาลสนามเพื่อรอรับคนป่วยมารักษาเท่านั้น นอกจากนี้นะครับชมรมแพทย์ชนบทเนี่ยยังขอให้รัฐบาลอย่าเอาการเมือง เข้ามาเกี่ยวข้องกับวัคซีนหยุด การที่สสแต่ละจังหวัดเข้ามาขอวัคซีนหรือจัดสรรลงไปในแต่ละพื้นที่หวังจะเก็บคะแนน เดือนมิถุนายนนี้เป็นเดือนที่ชี้อนาคตหากควบคุมการระบาดไม่อยู่กรุงเทพอาจต้องล็อกดาวน์กลายเป็นเมืองร้างการระบาดก็จะลามไปทั่วอย่างเช่นมาเลเซียที่เป็นอยู่ ขณะเดียวกันครับการยุติการใช้แอปพลิเคชันหมอพร้อมแพทย์ชนบทชี้แจงบอกว่าเป็นเพราะว่าวัคซีนแอสตราเซเนกาเนี่ยไม่มาตามนัดมาช้ามาน้อย เมื่อของมาน้อยหากยังลงทะเบียนต่อเนี่ยเดี๋ยวจะไม่มีวัคซีนให้ฉีดตามที่จอง ทางออกที่ง่ายที่สุดคือปิดระบบหมอพร้อมก่อนสถานการณ์การระบาดโควิดมีการกระจุกตัวอยู่ในบางจังหวัดแต่การลงทะเบียนผ่านหมอพร้อมกับลงมากในจังหวัดที่มีการระบาดต่ำ ทำให้วัคซีนเนี่ยยังไม่ตอบโจทย์ต่อการลดการป่วยลดการตายในพื้นที่ที่มีการระบาดหนักๆแต่ก็ต้องมีการจัดสรรวัคซีนไปตามการจองศบคจึงเลือกจึงตัดสินใจที่จะประกาศให้ปิดการใช้งานแอปพลิเคชันหมอพร้อมออกไปก่อน นั่นเป็นความเคลื่อนไหวที่มีการออกมาเปิดเผยโดยเพจชมรมแพทย์ชนบทนะครับเรานำเสนอให้คุณผู้ชมได้เห็นอีกมุมหนึ่งอีกด้านหนึ่งขณะเดียวกันเราก็ติดตามหาความจริงหาข้อเท็จจริงว่าท้ายที่สุดแล้ว 7 มิถุนายนนี้ วัคซีนจากแอสตราเซเนกานั้นพร้อมหรือไม่ สิ่งที่เราได้รับคำตอบนะครับโดยท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านบอกว่าตอนนี้ยังไม่ confirm ยังไม่สามารถยืนยันได้ต้องรอคำตอบจากบริษัทผู้ผลิตก่อนครับ นายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับยังไม่ยืนยันว่าแอสตราเซเนกาล็อตแรก 1,800,000 โดสนั้นจะส่งทันวันที่ 7 มิถุนายนนี้หรือไม่เพราะว่าต้องรอคำตอบจากผู้ผลิตก่อนซึ่งตามตกลงวัคซีนประมาณ 6 ล้านโดสเศษเนี่ยจะมาภายในเดือนมิถุนายนนี้แน่นอนแต่เรื่องระยะเวลาส่งแล้วก็จำนวนของแต่ละล็อตนั้นต้องรอการยืนยันอีกครั้งหนึ่งครับ
เรามันสื่อสารยากนะน้อง เพราะว่าบริษัทเขาอะ เขาไม่เคยตอบอะไรที่มีความชัดเจนแบบจำนวนเท่าไหร่วันไหน จนกว่าเขาจะแจ้งเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเขาขอให้เราอย่าพูดคอมมิตในแต่ละเรื่องด้วย
อืมค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมพูดยากมากเลย เพราะว่า มัน บริษัทวัคซีนแต่ละบริษัทเนี่ยมัน demand มันเยอะเนี่ยเขามีโปรโตคอลของเขา เพราะฉะนั้นข่าวที่หลุดออกมาเนี่ยก็เป็นเรื่องที่รู้ภายใน
ค่ะ
แต่ว่าถ้าออกจากที่เราพูดออกไปเนี่ยผมไม่จะเสียมารยาทใน การที่จะประสานงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวรอเขาพยายามบอกว่าเดี๋ยวเขาพูดเองแล้วเราค่อยพูดตาม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ขอให้เขาได้พูดก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยชี้แจงตามไปครับ
เท่ากับว่าเดี๋ยวหลังจากนี้อาจจะต้องติดตามกันต่อนะครับว่าไทม์ไลน์และกำหนดการของ แอสตราเซเนกานั้นจะเข้ามาเมื่อไหร่อย่างไรและจำนวนเท่าไหร่แต่ทีนี้ถ้าหากว่าเป็นไปตามแผนที่วางเอาไว้ในช่วง 1-2 สัปดาห์แรกหลังจากที่ แอสตราเซเนกาเข้ามาเนี่ยมีการคาดการณ์ไว้อย่างนี้ครับว่าแผนในการบริหารจัดการวัคซีนเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 1.4 ล้านโดส 1,400,000 โดสครับที่จะถูกใช้ไปในช่วง 2 สัปดาห์แรกจะใช้ไปกับกลุ่มผู้ที่ลงทะเบียนเอาไว้โดยคาดว่าจะใช้ไม่เกิน 9 ล้านโดส สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนเอาไว้ใน 2 กลุ่ม ก็คือผู้สูงอายุแล้วก็ผู้ที่มีโรคประจำตัว ทีนี้การจัดสรรวัคซีนแอสตราเซเนกาจะไม่แบ่งตามพื้นที่นะครับ ไม่ได้ดูว่าพื้นที่ไหนระบาดมากระบาดน้อย แต่จะมีการจัดสรรตามที่ลงทะเบียนเอาไว้เลยครับ ส่วนกรุงเทพมหานครได้รับการจัดสรรแอสตราเซเนกาประมาณ 5 ล้านโดสครับ ส่วนอีกหนึ่งประเด็นว่าวัคซีน 1 ขวดเนี่ยนะครับ จะแบ่งการฉีดออกเป็น 10 โดส แล้วก็ขยายเป็น 12 โดสเนี่ยนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็มีการอธิบาย โดยระบุบอกว่าเพื่อรีดวัคซีนให้เพิ่มขึ้น 20% โดยนายสาธิตชี้แจงบอกว่าการบรรจุของวัคซีนอยู่ที่ 6.5 ซีซีต่อขวด แล้วแต่ละคนใช้เนี่ยคือ 0.5 ซีซี ดังนั้นการที่จะฉีดได้มากที่สุดถือเป็นเรื่องที่ดี แต่จะต้องไม่กระทบต่อเรื่องประสิทธิภาพในการป้องกันโรค ขณะที่อีกข้อมูลหนึ่งจากศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณนะครับ หัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิก คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คุณหมอให้ข้อมูลผ่าน Facebook บอกว่า ตอนนี้เรามีผู้ป่วยต่อวันเนี่ย 2,000 ถึง 3,000 คนโดยประมาณ โดยเฉลี่ยนะครับ และเปอร์เซ็นต์ผู้เสียชีวิตอยู่ที่ประมาณสัก 1% กว่าๆเนี่ย เราก็ขออภัยครับ ถ้าเปอร์เซ็นต์ผู้เสียชีวิตเป็น 1% กว่าๆเนี่ยนะครับ จากยอด 2,000 ถึง 3,000 คนต่อวันเนี่ย เท่ากับว่าเราจะมีผู้เสียชีวิตประมาณวันละ 30 คน เดือนละ 1,000 คน แต่ถ้าตัวเลขผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้น อย่างเช่นวันนี้ที่สูงหลายพันคนเนี่ย คุณหมอบอกว่าอัตราการเสียชีวิตดูตามสถิติตัวเลขตามสัดส่วนมันก็เพิ่มสูงขึ้น สิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้มีวัคซีนอยู่ที่ไหนเท่าไหร่อย่างไร ต้องเร่งดำเนินการฉีดให้ได้โดยเร็วที่สุด เพราะนี่คือทางออกที่ดีที่สุด เป็นอาวุธสำคัญที่สุด ส่วนอนาคตมั่นใจว่าต้องมีอาวุธหรือมีวัคซีนที่ดีกว่าเดิม ตามสายพันธุ์ของโรคที่เปลี่ยนไปอย่างแน่นอน นี่คือประเด็นเรื่องของวัคซีนนะครับ ทีนี้เราปิดท้ายกันสั้นๆ วันนี้วันแรกของการประชุมสภาครับ วันนี้เป็นการพิจารณาเรื่องของงบประมาณปี 2565 ก็มีประเด็นเรื่องของงบประมาณที่ใช้ในการบริหารจัดการกับงานด้านสาธารณสุขอยู่พอสมควรครับ ไปดูบรรยากาศการประชุมตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ พิจารณางบประมาณรายจ่ายปี 65 วงเงิน 3.1 ล้านล้านบาท ช่วงแรกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็พูดถึงรายละเอียดทั้งหมดของร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี หลักการและเหตุผลสำหรับรายจ่ายไม่เกิน 3.1 ล้านล้านบาท โดยเป็นการดำเนินงานต่อเนื่องจากปี 64 ทีนี้เนี่ยมีประเด็นครับ นายสมพงษ์อมรวิวัฒน์ผู้นำฝ่ายค้านอภิปรายบอกว่างบประมาณที่รัฐเนี่ยเสนอมาตรงข้ามกับฝ่ายค้านที่คาดการเอาไว้ ส่วนตัวไม่เห็นด้วยที่นายกรัฐมนตรีแถลง เพราะยุทธศาสตร์การรักษาการควบคุมโควิดนั้นไม่ชัดเจน และสะท้อนให้เห็นภาพว่ารัฐบาลนั้นขาดเอกภาพ
ท่านประธานทราบไหมครับว่ากระทรวงกลาโหมเนี่ยมีงบประมาณมากกว่า กระทรวงสาธารณสุข กว่า 50,000 กว่าล้าน ในขณะที่กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งยังดูแลทุกสุขพี่น้องประชาชนในวิกฤตโควิด -19 นี้ แต่ว่ารัฐบาลกลับผลักดันงบประมาณจำนวนมากไปเกี่ยวกับยุทโธปกรณ์ต่างๆเรากำลังต่อสู้กับ โควิด -19 ท่านจะเอา ยุทโธปกรณ์นั้นไปต่อสู้โควิด -19 หรือไง อันนี้ต้องเรียนด้วยความเคารพครับว่า มัน เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องอย่างยิ่ง
เมื่อรวมกันแล้วงบประมาณด้านสาธารณสุขจะมีทั้งสิ้น 295,681 ล้านบาท นะครับและเมื่อเทียบกับปี 64 ลดลงเพียงแค่ 5,930 ล้านบาทลดลงเพียง1.7% นะครับเพราะฉะนั้น จะเห็นได้ว่ามันไม่ใช่ข้อเท็จจริงเพราะฉะนั้นถ้าจะไปดูแยกข้อมูลจากในส่วนของพรบที่ใช้จ่ายของหน่วยงานนะครับก็ต้องไปดูกองทุนต่างๆกองทุนสะสมหรือกองทุนที่ใช้ประโยชน์ตรงนี้จะเห็นได้ว่า งบประมาณกลาโหมน้อยกว่ากระทรวงสาธารณสุขในภาพรวม
ให้คุณผู้ชมได้เห็นสั้นๆกับบรรยากาศในการประชุมสภาวันนี้วันแรกนะครับเพราะว่าการพิจารณางบประมาณปี 65 จะต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 2 มิถุนายนซึ่งเดี๋ยวเราจะได้ติดตามกันอีกครั้งหนึ่งปิดท้ายสั้นๆวันนี้ 31 พฤษภาคมวันงดสูบบุหรี่โลกครับวันนี้คำขวัญประจำวันงดสูบบุหรี่โลกโดยองค์การอนามัยโลกคือเลิกสูบลดเสี่ยงคุณทำได้วันนี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งวันดีๆที่หากว่าใครที่ยังสูบบุหรี่อยู่อาจจะใช้วันนี้เป็นวันแรกเป็นวันเริ่มต้นสำหรับการลดละเลิกบุหรี่นะครับนี่คือความเคลื่อนไหวทั้งหมดของข่าวสารประจำวันนี้เป็นทั้งหมดของเจาะข่าวเด็ดประจำวันนี้ครับวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ